สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Coach Mayté นะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์ทักทายเมเต้มาได้เลยค่ะ ช่วงนี้เมเต้จะมาไลฟ์ช่วงกลางวันนะคะ และเราก็จะมาเจอกันแบบสั้นๆเนาะ อ่ะ ช่วงนี้นะคะ เมเต้จะมาไลฟ์ช่วงกลางวันสักพักหนึ่งนะคะ แล้วค่อยกลับไปเจอกันช่วงเวลาสองทุ่มตรงเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ วันนี้ค่ะเมเต้นะคะมาในหัวข้อที่ต่อเนื่องจากหัวข้อเมื่อวานค่ะ วันนี้นะหัวข้อเลยก็คือว่าเหนือกว่าความฉลาด สี่ ขั้นตอนในชั่วโมงแห่งปัญญาตอนเช้าที่ทำให้ธุรกิจเติบโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สาม เดือนค่ะ และเทคนิคและเทคนิคลับอันนี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคลับที่โรงเรียนเนี่ยไม่เคยสอนค่ะอ่าโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ และใครเข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์ทักทายเมเต้มาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะอ่าเรื่องราววันนี้นะคะ ที่เมเต้จะเมเต้จะมาพูดนะคะ เมเต้นะคะ ต่อจากเนื่องต่อเนื่องจากหัวข้อของเมื่อวานนะคะ เอ๊ะวันนี้เป็นไรเนี่ย พูดผิดพูดถูก <laughs> เออเนาะพูดผิดพูดถูกตลอดเลยอ่ะ อืม โอเคค่ะ อ่ะ เพื่อที่เพื่อที่จะไม่รอช้านะคะทุกคนเราไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเมเต้นะจะมีคำถามมาถามทุกคนเลยค่ะว่าตัวคุณนั้นเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนที่ฉลาดที่สุดไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดเสมอไปอ่าคุณเคยคิดไหมคะ คุณเคยคิดไหม คุณเคยสงสัยไหมเมเต้เคยสงสัยค่ะ และเมเต้อยากให้คุณนะคะ ลองที่จะถามตัวคุณเองดูค่ะว่า คุณเรียนจบมาแล้ว แต่รู้สึกว่าความรู้นั้นไม่พอใช้ในชีวิตจริงหรือไม่ อ่ะ คุณรู้สึกแบบนี้หรือไม่ และคุณรู้ว่า และคุณรู้ว่าต้องพัฒนาตัวเอง แต่ก็ไม่รู้ว่าฉันจะเริ่มจากตรงไหนอืม และคุณนั้นอยากประสบความสำเร็จ แต่ก็ยังหาวิธีที่ใช่ไม่เจอ อ่า มีใครที่รู้สึกแบบนี้บ้าง แล้วคุณลองถามกลับเข้าไปค่ะ คุณได้ยินคำตอบไหมคะ อ่า คุณเรียนจบมาแล้ว แต่รู้สึกว่าความรู้เนี่ยไม่พอใช้ในชีวิตจริง และคุณอยากรู้ว่าคุณต้องพัฒนาตัวเอง แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน และคุณก็อยากประสบความสำเร็จ แต่ก็ยังหาวิธีที่ใช่ไม่เจอ อ่า มีใครนะคะถามกับเข้าไปแล้ว แล้วได้ยินคำตอบบ้าง อืม ถ้าคำตอบของคุณนะ มันคือใช่ แม้แต่ข้อเดียวเท่านั้น ถ้ามันใช่ มัน say yes ตามที่เมื่อกี้เมเต้ถามคุณเลย เมเต้มีสิ่งสำคัญจะมาบอกกับคุณค่ะ อ่า โอเคค่ะ เพราะความจริงที่คนส่วนใหญ่นั้นไม่รู้เลย นั่นก็คือความรู้ในห้องเรียนนั้นแทบไม่เพียงพอต่อความสำเร็จในชีวิตจริงเลยค่ะ อืม เมเต้นะ เป็นแบบนั้นเลยค่ะ และเมเต้ก็เคยรู้สึกแบบเดียวกับทุกท่านเลยค่ะ และเมเต้นะคะ เป็นคนหนึ่งที่เรียนเก่งได้เกรดดี แต่ก็กลับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่พร้อมสำหรับชีวิตจริง มันน่าหงุดหงิดมากที่เรียนมาตั้งหลายปี แต่ก็กลับไม่รู้วิธีการสร้างความสำเร็จที่แท้จริงค่ะ อืม แต่แล้วนะ เมเต้ก็ได้ค้นพบความลับที่มันเปลี่ยนทุกอย่างค่ะทุกคน อ่า ข่าวดีเลยนะคะ และก็เป็นข่าวดีสำหรับทุกคนด้วยค่ะ ที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ นั่นก็คือพลังของชั่วโมงแห่งปัญญาค่ะ หรือที่เรียกว่า Wisdom Hour ค่ะ เวลาพิเศษช่วงตั้งแต่ หกโมงถึง เจ็ดโมงเช้าค่ะ ที่จะมาเปลี่ยนคุณนั้นให้เป็นคนใหม่ในทุกๆวันค่ะ อ่า และทำไมต้องเป็นช่วง หกโมงถึง เจ็ดโมงเช้าด้วย และนี่มีหลายคนถามใช่ไหมคะ เมเต้รู้ อ่า และนี่ค่ะคือช่วงเวลาหลังจากที่คุณนั้นได้รับพลังงานตัวเองในชั่วโมงแห่งศรัทธา อ่า ชั่วโมงแห่งศรัทธาเป็นยังไงใครอยากรู้ไปดูไลฟ์เมื่อวานเลยค่ะ อ่า วันนี้เป็นไลฟ์ที่ต่อเนื่องจากไลฟ์เมื่อวานนะคะ และเมื่อคุณค่ะได้รับพลังของตัวเองในช่วงชั่วโมงแห่งศรัทธา สมองของคุณกำลังตื่นตัวค่ะ และก็พร้อมรับกับข้อมูลใหม่ๆ และก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ อืม และคุณรู้ไหมคะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลก อย่างเช่น บิลเกต วอร์เรน บัฟเฟตต์ หรือโอปราห์วินฟรีเนี่ย ล้วนให้เวลากับการพัฒนาตัวเองวันละ หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ อืม ทั้งๆที่พวกเขานั้นยุ่งนะคะ พวกเขานั้นยุ่งมากเลย แม้ว่าเขาจะยุ่งขนาดนั้น แต่เขาก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ คุณล่ะคะ คุณมีข้ออ้างอะไรที่คุณจะไม่ทำมัน อืม คุณมีข้ออ้างอะไรอีก เดี๋ยววันนี้เมเต้จะมาเผยค่ะ วิธีในการใช้ชั่วโมงแห่งปัญญา ช่วง หกโมงถึง เจ็ดโมงเช้านี้ค่ะ ที่มันจะสามารถเปลี่ยนความคิดของคุณ และก็นำคุณไปสู่ความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่ได้ค่ะ และสิ่งที่คุณจะต้องทำในชั่วโมงแห่งปัญญาเลย นั่นก็คือ ติ๊นติ๊นติ๊น ใครอยากรู้พิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเข้ามาให้เมเต้หน่อยค่ะ เมเต้ขอค่าหน่วยกิตหน่อยค่ะ ใครอยากรู้พิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเข้ามาค่ะอ่าเดี๋ยวเมเต้จะให้เคล็ดลับว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องทำในชั่วโมงแห่งปัญญาหรือหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้านั่นเองค่ะอ่าข้อแรกค่ะคือให้คุณอ่านหนังสือที่มันสร้างแรงบันแรงบันดาลใจให้กับตัวเองค่ะให้คุณเริ่มต้นวันด้วยการป้อนความคิดดีๆให้กับสมองของคุณให้คุณอ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองและความสำเร็จหรือเรื่องที่คุณนั้นสนใจ อ่าแค่วันละสิบหน้าค่ะในหนึ่งปี คุณจะอ่านได้ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เล่มและความรู้เหล่านี้จะเปลี่ยนคุณไปอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะเออไม่ต้องเชื่อเมเต้ก็ได้นะแต่ลองทำดูค่ะอ่าโอเคค่ะและข้อที่สองค่ะให้คุณฟังเนื้อหาที่มันให้ความรู้ถ้าคุณไม่ชอบอ่านหรือคุณอาจจะลองฟังก็ได้ค่ะลองฟัง เพจโค้ชเมเต้ก็ได้ค่ะหรือคุณจะฟังพอดแคสต์ใดๆหรือคลิปที่มันให้ความรู้ก็ได้ค่ะอ่าที่ดีนะคะเข้ามาฟังเพจโค้ชเมเต้แบบนี้ก็ได้ค่ะเพราะเมเต้นะคะเลือกเนื้อหาที่มันยกระดับความคิดของคุณและมันก็ช่วยยกให้ระดับจิตของคุณนั้นได้ทำการตื่นรู้ค่ะอ่าและสิ่งนี้ค่ะมันจะมาเสริมสร้างทักษะใหม่ๆให้กับคุณเพียงแค่วันละยี่สิบนาทีอ่าคุณใช้เวลาวันหนึ่งนะคะยี่สิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงค่ะแล้วคุณจะได้รับมุมมองใหม่ๆที่คนรอบตัวนั้นเขาไม่เคยบอกกับคุณและนี่ค่ะคือสิ่งที่จะทำให้คุณนั้นโดดเด่นต่างจากคนอื่นคนทั่วไปค่ะและนี่ค่ะจะทำให้คุณนั้นโดดเด่นต่างจากคนอื่นและคนทั่วไปค่ะอ่า โอเคนะคะไปกันค่ะข้อที่สามนะคะนั่นก็คือให้คุณเขียนบันทึกความคิดค่ะอย่าแค่รับข้อมูลอย่างเดียวนะคะแต่ให้คุณนั้นแปลรูปมันเป็นรูปแบบของตัวเองค่ะและหลังจากที่คุณนั้นอ่านแล้วก็ฟังให้คุณจดบันทึกสิ่งที่คุณนั้นได้เรียนรู้และวิธีที่จะนำไปปรับใช้กับตัวคุณเองนะคะเขียนมันลงไปเลยค่ะเขียนในสมุดบันทึกของคุณคุณเขียนสิ่งนี้ลงไปแล้วมันจะฝังลึกลงไปในความคิดของคุณและมันก็จะเปลี่ยนการกระทำของคุณโดยอัตโนมัติค่ะอืม โอเคนะคะ ไปกันต่อค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ก่อนที่จะจบชั่วโมงแห่งปัญญาเนี่ย เมเต้อยากให้คุณวางแผนเป้าหมายประจำวันของคุณนะคะ อ่า ให้คุณนะคะ ด้วย ด้วยการวางแผนเนี่ย คุณจะทำยังไง ก็คือให้คุณค่ะ เขียนสามสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณนั้นสำเร็จในวันนี้ อ่า อะไรบ้าง ลิสต์ออกมาเลยค่ะ สามสิ่งที่มันจะทำให้คุณนั้นสำเร็จได้ในวันนี้ค่ะ อ่า เมเต้เรียกมันว่า power tree อ่า คุณนะคะเขียนมันออกมาเลย และคุณจงจำไว้เลยนะคะว่ามาคุณนะคะจำไว้เลยว่าวันที่ตัวคุณนั้นไม่มีแผน คือวันที่คุณนั้นวางแผนไว้แล้วว่าจะล้มเหลว อืม ฉะนั้นคุณกรุณาวางแผนให้ชัดเจนเลยค่ะ ฉะนั้นวันนี้คุณได้เคล็ดลับไปแล้วนะ อ่า power tree เมื่อกี้ที่เมเต้มอบให้กับคุณค่ะ คุณวางแผนให้ชัดเจน และก็ทำมันให้สำเร็จนะคะ อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเมเต้จะมีเรื่องเล่าของตัวเองมาแชร์ให้ทุกท่านได้ฟังนะคะ อ่า เรื่องจริงของชีวิตเมเต้เลยเมื่อ สี่ ปีก่อนค่ะธุรกิจของเมเต้นี่อยู่ในช่วงที่ท้าทายมากค่ะ เมเต้ก็เชื่อว่าหลายคนก็ผ่านจุดนั้นมาด้วยกัน นั่นก็คือในช่วงยุคโควิดนั่นเอง อืม รายได้เนี่ยลดลงมาก เมเต้เนี่ยท้อใจแล้วก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงดี จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ เมเต้ได้อ่านคำพูดหนึ่งที่มันเปลี่ยนชีวิตเมเต้เลย นั่นก็คือประโยคทองคำนี้เลยค่ะทุกคน ประโยคนี้เลยคุณภาพชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับคุณภาพคำถามที่คุณนั้นถามตัวคุณเองค่ะ ว้าว แพงมากค่ะ ประโยคนี้เลย มันเปลี่ยนชีวิตเมเต้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะทุกคน คุณภาพชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับคุณภาพคำถามที่คุณนั้นถามตัวเองค่ะ อืม นี่แหละค่ะ เมเต้ก็เลยเริ่มที่จะใช้ชั่วโมงแห่งปัญญาในทุกเช้าของเมเต้ หกโมงถึงเจ็ดโมงเช้านี่แหละค่ะ เพื่อในการตั้งคำถามที่ดีให้กับตัวเมเต้เองค่ะ และเมเต้ก็พัฒนาความคิดแล้วก็หาคำตอบค่ะอืม ด้วยการตั้งคำถามที่ดีให้กับตัวเองค่ะ อ่า และคุณเชื่อไหมว่าผลลัพธ์มันน่าทึ่งมากเลยค่ะทุกคน ผลลัพธ์ที่ได้คือธุรกิจของเมเต้กลับมาเติบโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม เดือนค่ะ อืม และช่วงนั้นก็ยังเป็นช่วงโควิดอยู่นะคะ แต่มันก็กลับมาเติบโตได้ค่ะ และคุณเชื่อไหมว่าเมเต้ก็มีไอเดียใหม่ๆมากมายที่ไม่เคยคิดมาก่อน อยู่ๆไอเดียนั้นไอเดียนี้ก็ผุดขึ้นมาอืม ทำให้เมเต้เนี่ยได้มีไอเดียใหม่ๆ แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเก่าๆได้ ด้วยวิธีคิดที่เมเต้นั้นคาดไม่ถึงมาก่อน อยู่ๆจักรวาลก็ส่งไอเดียนี้ค่ะ มอบมาให้เมเต้เลย แล้วเมเต้ก็สามารถแก้ปัญหานั้นได้ แล้วก็ผ่านไปได้ และที่สำคัญเมเต้มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะอ่าและทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะเมเต้ใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมง หกโมงถึงเจ็ดโมงเช้าค่ะทุกคน เมเต้หมดเวลานี้ไปกับการพัฒนาตัวเองก่อนที่จะเริ่มต้นวันใหม่ อ่า โอเคนะคะ อืม โอเคค่ะ และวันนี้เมเต้อยากจะให้เทคนิคหรือให้เคล็ดลับเพิ่มเติมกับทุกท่านตรงนี้ค่ะ ใครอยากได้บ้างพิมพ์ สองสองสอง เข้ามา ใครอยากได้เคล็ดลับนี้พิมพ์ สองสองสอง ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเมเต้จะให้เคล็ดลับกับคุณค่ะ อืม พิมพ์เข้ามาเลยค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ เคล็ดลับเพิ่มเติมสำหรับชั่วโมงแห่งปัญญานี้ คือเมเต้อยากให้คุณเลือกเนื้อหาที่มันตรงกับเป้าหมายของคุณนะคะ เช่น ถ้าคุณนั้นอยากรวย คุณก็แค่ศึกษาเรื่องการเงินค่ะ และถ้าคุณนั้นอยากสร้างธุรกิจ คุณก็แค่ศึกษาเรื่องการตลาด หรือเรื่องการขายค่ะ และถ้าคุณนั้นอยากมีความสัมพันธ์ที่ดี คุณก็แค่กลับมาศึกษาเรื่องของการสื่อสารค่ะ อ่า โอเคนะคะ เมเต้อยากให้คุณนะคะสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้ค่ะ ภายในบ้านคุณก็ได้ ให้คุณนะคะจัดมุมเล็กๆในบ้านให้เป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การอ่านหนังสือ หรือเหมาะแก่การนั่งฟังเนื้อหาดีๆ แล้วให้คุณนะคะมีสมุดโน้ตเล่มหนึ่งพร้อมกับปากกาและก็อุปกรณ์ที่จำเป็น พร้อมที่จะใช้งานมันได้ทันทีค่ะ อ่า เมเต้ทำแบบนี้นะคะ คุณเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้กับตัวเองได้เลยค่ะ อ่า โอเคค่ะ และให้คุณนะคะทำแบบนี้เป็นนิสัยเลยค่ะ ฝึกนะคะ เรื่องความสม่ำเสมอ ฝึกทำแบบนี้เป็นนิสัย เพราะคุณรู้ไหมว่าความสม่ำเสมอเนี่ยมันคือกุญแจสำคัญค่ะ ถ้าคุณนะคะทำแบบนี้ทุกวัน แม้จะมีเวลาแค่เพียง สิบห้า นาที ก็ยังดีกว่าที่คุณนั้นไม่ทำมันเลยค่ะ ยังดีกว่ามากๆค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ ฉะนั้นที่คุณนะคะ แบ่งปันสิ่งที่คุณนั้นได้เรียนรู้สอนคนอื่นก็ได้ค่ะ เวลาที่เรานะคะ ออกมาสอนคนอื่นหรือแบ่งปันสิ่งที่เรานั้นได้เรียนรู้มา มันจะช่วยให้คุณนั้นเข้าใจสิ่งนั้นได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ เหมือนเมเต้ไง เมเต้ทำ เมเต้ทำ แล้วเมเต้ก็ออกมาถ่ายทอดด้วย เมเต้ก็ออกมาบอกสิ่งนี้กับทุกท่านไงคะ เมเต้ก็ ยิ่งกับยิ่งได้รับสิ่งนี้กลับคืนไป มันก็จะทบทวนตัวเองด้วย แล้วมันก็ได้กลับมาด้วยค่ะ ฉะนั้นวันนี้ใครบ้างฟังมาถึงตรงนี้แล้ว พร้อมที่จะเริ่มต้นชั่วโมงแห่งปัญญาด้วยกันอืมใครบ้างที่พร้อมอยากจะเริ่มต้นชั่วโมงแห่งปัญญานี้ไปด้วยกันค่ะอ่ะ ให้คุณพิมพ์คำว่าพร้อมฉลาดขึ้นทุกวันอืม พิมพ์ประโยคนี้มาเลยค่ะ พิมพ์มาว่าพร้อมฉลาดขึ้นทุกวันอ่ะ ให้คุณพิมพ์มาในคอมเมนต์เลยค่ะ เพราะว่าเมเต้เชื่อเลยค่ะว่าคนที่ฉลาดที่สุดไม่ใช่คนที่เรียนเก่งที่สุด แต่เป็นคนที่เรียนรู้ไม่หยุดต่างหากค่ะ ว้าว โอเคนะคะ คุณเชื่อเมเต้เถอะค่ะ หลังจากที่คุณนะคะทำแบบนี้ไป หกสิบ วันค่ะ ถ้าคุณทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะ คุณจะเป็นคนละคนกับคนที่คุณเคยเป็นอย่างแน่นอนค่ะ อืม การันตีค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ เมเต้อยากให้คุณนะคะ ลองที่จะจินตนาการถึงตัวคุณในอีกสองเดือนข้างหน้าค่ะ ว่าถ้าคุณนั้นมีความคิดที่ชัดเจน และก็ลึกซึ้งกว่าเดิม และคุณสามารถแก้ปัญหานี้ได้ดีขึ้น และคุณก็สามารถมองเห็นโอกาสที่คนอื่นนั้นมองไม่เห็น และคุณก็มีความมั่นใจในการตัดสินใจได้มากขึ้นกว่าเก่า และคุณก็สามารถพูดคุยได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วก็ดูรู้สึกว่าน่าสนใจ เพราะว่าคุณนั้นมีความรู้รอบตัวแล้วค่ะ และสิ่งสำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือคุณมีเครื่องมือในการสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองต่อไป อ่า ถ้าคุณนะคะจินตนาการไปแล้วตามที่เมเต้พูด คุณลองเห็นไหมคะว่าภาพอะไรบ้างที่มันปรากฏขึ้นมา หลังจากที่เมเต้ให้คุณลองจินตนาการ และนี่ค่ะคือพลังมหัศจรรย์ของชั่วโมงแห่งปัญญาค่ะ และสิ่งนี้มันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไปเลยค่ะ แล้ววันนี้ตัวคุณค่ะ วันนี้คุณจะเลือกอยู่ที่เดิม หรือคุณจะกลับมาเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทางเลือกอยู่ที่คุณแล้วนะคะ อ่า โอเคค่ะ ทางเลือกอยู่ที่คุณแล้วนะ อ่า โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะ มีคนนะคะถ้าเมเต้เชื่อหลายคนฟังมาถึงตรงนี้ แล้วอาจจะมีคำถามว่าโค้ชเมเต้คะ แล้วจะอ่านหนังสืออะไรดีล่ะ ในช่วง หกโมงถึงเจ็ดโมงเช้า อ่ะเมเต้มีหนังสือแนะนำค่ะและโอเคนะคะเมเต้มีหนังสือแนะนำให้กับคุณค่ะสำหรับคนที่เริ่มต้นนะคะให้คุณนะคะอาจจะอ่านหนังสือ Think and Grow Rich ของนโปเลียนฮิลก็ได้ค่ะหรืออ่าน The Five A The Five เอ เอ็ม Club ชมรมตื่นตีห้าค่ะของโรบินชามาให้คุณไปหามาอ่านก็ได้นะคะอ่ะให้คุณหรือคุณจะอ่านหนังสืออีกเล่มหนึ่งค่ะ Atomic Habit นิสัยที่ดีของเจมส์เคลียร์ค่ะให้คุณลองไปหาหนังสือเหล่านี้อ่านดูได้เลยนะคะอ่ะโอเคค่ะอ่ะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาตอนเช้าที่จะมาทำอะไรแบบนี้นะคะไม่ได้อยากให้คุณนะคะลองที่จะหาช่วงเวลาอื่นที่สมองของคุณนั้นยังรู้สึกปลอดโปร่งค่ะเช่นก่อนนอนให้คุณนะคะใช้เวลาระหว่างการเดินทางก็ได้ค่ะให้คุณฟังหนังสือเสียงหรือพอดแคสต์หรือเข้ามาฟังคลิปของเมเต้ก็ได้นะคะฟังไลฟ์ของเมเต้ก็ได้และให้คุณนะคะแบ่งชั่วโมงแห่งปัญญาเนี่ยเป็นช่วงสั้นๆค่ะเพียงวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีทำในวันหยุดหรือก่อนเข้านอนก็ได้ค่ะแล้วคุณนะก็ค่อยๆเพิ่มแบบเนี้ยเพิ่มเวลาขึ้นวันละนิดวันละนิดวันละนิดค่ะค่อยๆเพิ่มนะคะเมเต้นะคะอยากให้คุณนะคะลองเปิดใจที่จะทำมันดูค่ะโอเคนะคะอ่ะก่อนที่เมเต้จะลาไปวันนี้เมเต้อยากจะมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาบอกทุกคนว่าให้ทุกท่านนะคะจงจำไว้เลยนะคะว่าไม่ต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกค่ะแค่คุณนั้นเริ่มทำและค่อยๆปรับสิ่งนี้ให้มันเหมาะกับชีวิตของคุณนะคะอืมค่อยๆปรับนะคะ โอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์วันพรุ่งนี้นะคะเมเต้จะมาพูดหัวข้อต่อเนื่องจากไลฟ์วันนี้ค่ะและเดี๋ยวเรานะคะจะเจอกันใหม่พรุ่งนี้หลังยังไงสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอเพจโค้ชเมเต้อย่าลืมที่จะกดติดตามเพจโค้ชเอาไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้และถ้าใครนะคะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวเองรีบแชร์ไลฟ์นี้เก็บเอาไว้เรียนย้อนหลังได้เลยนะคะโอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะขอให้ทุกคนเนี่ยพบเจอแต่สิ่งดีๆโชคดีตลอดทั้งวันค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ